ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับ งั้นไปดูคลิปกันต่อ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง DPK กันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น map นี้ครับ ชื่อ map วาดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มวาดกันต่อเลยนะครับ แต่เนี่ย มาเลย ภาพแรกนะครับ เป็นอะไรอะ brainrot เปล่าหรือมีม brainrot ได้ปะเนี่ยเดี๋ยวผมจะวาดไปด้วยนะครับ แล้วก็วนไปด้วยนะ คือสาเหตุที่ผมไม่ลงคลิปเลย คือเพราะมันมีสัปดาห์หนึ่งที่ผมลืมนะครับผมลืมซะสนิทเลย แล้วก็สัปดาห์อื่นๆก็แบบไม่ว่างนะไปเที่ยวไปหาดใหญ่สงขลานะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะเออคราวนี้ก็แบบต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมแบบ งั้นมาต่อเนี่ยเนี่ย brainrot ผมจะวาดถุงถุงถุงซาฮูระนะครับ เนี่ยวาดท่อนไม้นะแล้วก็วาดตา ตาสีขาวๆก่อน เอ้ยไม่ได้นี่ตาใหญ่ไป ไม่ได้ไม่ได้ประมาณนี้ ไม่ใช่ประมาณนี้ ประมาณนี้ เออได้ละ แล้วก็ตาดำมันอยู่ข้างในนะครับ นี่ นี่เออตาลีเฮ้ยนี่ ต่อไปนะครับจะว่าเหมือนเราต้องวาดไม้ปะไม้ตรงวาดได้ยิงไปเลย วาดบานะครับ นี่ ประมาณนี้ โอเค ได้ละ ต่อไปเราจะเริ่มวาดไม้กันนะครับ ในว่าไม้วาดมือมืออะไรเนี่ยลบก่อนมานี้อ่ะไม่ได้วาดไม้ยังไงแล้ววะวาดให้มันตึกไม้ยังไงแล้ววะมันยอมก่อนวะเออเออเออเอาไงเอาไงโอ้โหมันยากนะก็รอเสร็จละ แล้วก็รอนะครับ หาอะไรทำไป โอเคมาละ มา เริ่มจากรูปแรกนะครับ อ้าวทำไมมันล่องหนแบบนี้ หรือว่าของผมบะ หรือเขาไม่ได้วาด ให้มันไปก่อนนะเนี่ยอะไรนะคนได้ทำเครื่องหมายแต่อ้าวยังไงไม่จบเลย อันนี้ก็เริ่มวาดเฮ้ยรถของผมบะวะ ผมบอกหน้าของผมบะ เอ้า ทำไมมันล่องหนเนี่ย ของผมน่าจะบั๊กนะครับ โคตรแย่เลย โอเค อันนี้ของผมวะนะ เออไม่ใช่ นี่ก็บั๊กอ๋อ เฮ้ย โอ้โหทำไมของผมแบบนี้ มันการเป็นยังไงนี่ อะไรวะเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นของผมนะครับ เฮ้ยมันบะมันล่องหนนะ งั้นก็รอไปนะครับ โอเคผู้ชนะก็คือ โอ้ เนี่ยอะไรนะ ตังเหรอ อ่านว่าตังเหรอ ไม่รู้อะ โอเคผมอยู่อันดับไหนนะ ไม่มีอันดับผมเหรอ เฮ้ย แปลกๆละ เนี่ยครับในเซิร์ฟมี6คนนะครับ แล้วผมอ่ะมันขึ้นได้5คนนะ อะไรวะเนี่ย โอเค หาเรื่องรอไป พอดีลุง อัปเกรด โอเค อันนี้อะไรอ่ะ มือใหม่เหรอ แต่ผมจะวาดเป็นนูบแล้วกันนะมือใหม่อ่ะ นูบต้อง หัวสีเหลืองครับ โอเค นี่ครับหัวสีเหลือง แล้วเสื้อมันสีอะไรอ่ะสีฟ้า เนี่ยไม่ใช่เหรอ สีอะไรอ่ะ สีเขียวปะ เฮ้ยผมจำไม่ได้อะเสื้อมันสีเขียวหรือสีฟ้าวะ น่าจะสีเขียวปะ ไง สีเขียวมันแปลกๆอะ ลองลงสี ไม่ได้ไม่เหมือน ผมว่าเสื้อสีฟ้าเปล่าแล้วสีเขียวน้องสีเขียวนี้ดิ แล้วสีฟ้า เฮ้ยผมจำไม่ได้นะครับว่า สีเขียวและสีฟ้า เนี่ยมาดูกันเลย ว่าเสื้อสีฟ้ากางเกงสีเขียวเปล่า เนี่ย ทำไมกราบมันบวมยังวะ เนี่ย ก็ไม่ค่อยน่าใช่อ่ะ มันเสื้อสีอะไรวะ เดี๋ยวระบายสีเหลืองก่อนนะ เนี่ย โอเค ใส่ตา แล้วก็ปาก แล้ววาดหมวก หมวกของจิตรกรนะ ไม่รู้มันชื่อหมวกอะไร ไม่วาดดีกว่า เฮ้ย มันวาดแต่นะ มันค้างอะ เฮ้ย ผมกดอะไรไม่ได้เลย เนี่ยมันอะ อ้าว เนี่ย กดอะไรไม่ได้เลย มันค้างเหรอ เฮ้ย ค้าง เนี่ย ผมบอกแล้วทำไมมันอะ เน็ตโคตรกาก เอา เนี่ย ผมกดอะไรไม่ได้เลยเนี่ย กดใช่หรือกดไม่ก็ไม่ได้เลยเนี่ย เอ้ย เป็นไรเนี่ย งั้นจบคลิปเลยนะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต้องขออภัยนะครับ ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆ นะครับ คือมันค้างมากๆ เลยอะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ นี่ก็ผ่านเวลามา 7 นาที งั้นผมมาตัดดีนั้น ในคลิปมันเห็น 13 นาที แต่ที่นี่เอาผมตัดมันเป็น 7 นาทีครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ อาทิตย์หน้าก็เจอกันใหม่นะครับ